กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะวันที่ 15 จะมีลูกค้าเข้าแล้วนะคะอ่ะใครสนใจลงโฆษณาราคาไม่แพงนะคะแต่ก็เชียร์เต็มที่เลยนะคะ 090-089-9995 ค่ะนะคะ แม่ลีน่าจังเมื่อเช้าคุยกันนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้แม่ก็ทำคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะโวยอตอนะคะปมเกาะแอนโทเนีย top 11 เนี่ยนะคุณผู้ชมนะคะจริงๆแล้วเขาเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะคนคนนี้นะคะบางวันก็บอกว่า 11 บ้างบางวันก็ 5 บ้างนะคะเดี๋ยวพอใกล้ๆประกวดแล้วกระแสน้องดีมากๆก็จะบอกว่าน้องมงอีกแล้วนะคะคือหาสาระอะไรไม่ได้กับอตอนะคะอ่ะนะคะอตอาจจะย่อมาจากอีเต๋าก็ได้นะคะมาแล้วนะคะคุณแม่ลีน่าจังอัดคลิปโวยนะคะหลังมีกูรูหรือกูไม่รู้เนี่ยนะคะเคาะแอนโทเนีย top 11 นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้เป็นที่ถกเถียงกันในกลุ่มนางงามนะคะคลิปนี้ก็คนแชร์กันเยอะเลยทีเดียวนะคะส่วนความแซ่บความมันเนี่ยของคุณแม่เนี่ยนะคะมันแซ่บมันอยู่แล้วนะคะพริก10 เม็ดอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
แอนโทเนีย top 5แอนโทเนีย top 5มึงให้ top 11ได้ยังไง มึงรับงานใครมา อีอาร์ตี้ นี่มึงมาแหกตาดูเลย นี่แหกตาดูเนี่ยมึงแหกตาดู top 5เนี่ยแอนโทเนียไทยแลนด์เม็กซิโก นิการากัว USA South Africa top 5กูนี่แหละกูรูตัวจริง กูอะทายแม่นทุกครั้ง อีอาร์ตี้ กูทายแม่นตั้งแต่ตอน แอนนาเสือ แล้วก็มาที่ว่า มิสยูนิเวิร์สโลกปีที่แล้วกูก็ทายแม่นเข้ารอบ5 คน มึงจะมาบอกแอนโทเนียเข้ารอบ11ได้ยังไง ยังไม่ได้รอบ prelim เลย มึงรอ prelim ก่อนแล้วค่อยมาตัดสินดีไหม กูรู้ตัวแม่อยู่นี่กูรู้ตัวแม่อยู่นี่กูนี่แหละกูรู้ตัวจริง
นะคะคือการทำนางงามเนี่ยพี่เต๋าแนะนำนิดนึงนะคะหลายคนก็มาบอกให้พี่เต๋าเคาะขายของใน TikTok เขาบอกแม่เคาะหน่อยแม่เคาะหน่อย คือจริงๆแล้วมันยังเคาะอะไรไม่ได้ลูกเพราะว่ามันยังไม่เห็นโครงสร้าง มันต้องรอ preliminary ก่อนก็คือชุดว่ายน้ำเพราะว่าผู้หญิงหน้าสวยส่วนใหญ่เนี่ยมาตายชุดว่ายน้ำเยอะมากนะคะแล้วมันจะมีนางซุกนางซ่อนมามืดเนี่ยมันจะมาฉายในวันชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปเคาะเคาะเคาะเนี่ยนะคะมันเคาะไม่ได้จริงๆถามกูรูระดับประเทศไทยหลายคนเมื่อวานสองกูรูนะคะนั่นคือน้องตีทีแพเจียนน้องตีบอกผมไม่เคาะหลัง prelim ค่อยว่ากัน เจอพี่หนุ่มประเสริฐคุยฮัลโหลกันก็บอกแม่เคาะหน่อยพี่หนุ่มก็เลยบอกว่าอ๋อเคาะไม่ได้ค่ะรอ prelim ทุกคนรอ prelim หมดเลยค่ะคนที่เป็นกูรูจริงๆเขาจะรอ prelim ส่วนมันจะมีพวกกระเทยบางคนที่เอาไปเคาะนู่นเคาะนี่เพราะว่าเขาต้องการยอดจาก Facebook กับไอ้ YouTube แล้วคนพวกนี้ไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมวงการนางงามเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีความรู้นะคะในการทำนางงามเลยแค่เคาะในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดเฉยๆนะคะมันต้องรอ prelim จบแล้วมันจะเคาะได้นะคะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเชื่อว่ามันจะมีนางซุกนางซ่อนประมาณ 2-3 ประเทศเนี่ยหลุดเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน ดูนางงามต้องรอหลังชุดว่ายน้ำชุดราตรีก่อนค่ะถึงจะเคาะได้ไอ้ประเภทที่ไปนั่งเคาะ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 เนี่ยมั่ว นะคะมั่วเคาะเอาใจ FC เคาะเอาใจด้อมเคาะเอาใจแฟนคลับเพื่อที่จะให้ยอดตัวเองสูงๆอันนี้พูดกันแบบตรงๆนะพูดกันแบบตรงๆนะคะ เพราะว่าเว็บใหญ่ๆเนี่ยเวลาเขาจะเคาะหรือต้องโดนบังคับเคาะจริงๆเนี่ยเขาต้องไปดู เทป ในบ้านของนางงามคนนั้นในการใส่ชุดว่ายน้ำและต้องเป็นภาพเคลื่อนไหวไม่ใช่ภาพถ่าย ถ้าเขาจะต้องเคาะอย่างโพลาตินอเมริกาเขาดูจากภาพเคลื่อนไหวในการประกวดในบ้านแล้วเขาถึงกล้าเคาะ แต่ถ้าเกิดเป็นกูรูเนี่ยเราเคาะอะไรไม่ได้เพราะว่าอันนั้นน่ะมันคือเขาคนเดียวแต่เมื่อเขามาอยู่รวมกับคนอื่นบรรยากาศ ตัวเต็ง ม้ามืดห้องดำ ชุดที่เปลี่ยนอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างโมเมนตัมมันเปลี่ยนหมดพอมันเปลี่ยนหมดมันเคาะไม่ได้ มันยังเคาะอะไรไม่ได้มันต้องรอ prelim จบปั๊บจะรู้เลยว่าใครจะเข้า top 20 top 10 top 20 top 10เราจะรู้ได้แค่นี้ส่วนมงไม่มงส่วนใหญ่เขาก็อาจจะบอกว่าอะอย่างแม่เนี่ยแม่เห็นแอนโทเนียมาประกวดตั้งแต่ในบ้านเห็นตั้งแต่ชุดว่ายน้ำชุดราตรี ทุกชุดแม่เห็นหมดแล้วแม่ถึงได้บอกมงสามมาแน่เพราะแม่เห็นโครงสร้างเด็กหมดแล้วแม่ถึงกล้าเคาะ เข้าใจไหมคะแม่เห็นโครงสร้างแบบอย่างนี้กันแล้วแม่ถึงได้กล้าเคาะว่าคนนี้คือ Miss Universe ปีนี้ แต่บางคนเนี่ยเราไม่ได้เห็นเราเห็นผ่านจอใน YouTube ซึ่ง เราเห็นในโทรศัพท์เล็กๆมันไม่สามารถจะวิเคราะห์อะไรได้มากมาย มันต้องไปดูตัวจริงเหมือนที่พี่จี้เขาไปอ่ะเขาไปดูตัวจริงแล้วเขาจะบอกได้เลยว่าสวยไม่สวยแต่ก็ได้แค่สวยไม่สวยส่วนโครงสร้างยังไม่เห็นต้องรอดูโครงสร้างวัน prelim เท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีแฟนนางงามสงสัยว่าสมัยก่อนพี่เต๋าเนี่ยไม่เชียร์แอนชิลีไม่เชียร์แอนชิลีแต่ทำไมเนี่ยปีนี้กลับมาเชียร์แอนโทเนีย โดยในเพจนางงามก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งก็ได้โพสต์ว่านะคะทำไมเต๋าทีวีโชว์ ถึงบูลลี่แอนชิลีแต่ประจบแอนโทเนียคะทั้งที่หุ่นก็ real size เหมือนกัน รบกวนน้องคนนี้นะคะ ไปที่แยกแครายนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายป้ายที่ 4 จะนั่งรถไฟฟ้าก็ได้จะเดินก็ได้ หรือจะนั่งรถเบแอร์หรือรถเมล์ที่มันไม่เป็นรถที่แบบว่าไม่ใช้น้ำมันก็ได้นะคะ หนูลองนั่งไปนะคะพอลงป้ายที่ 4 เสร็จปั๊บเนี่ยหนูเดินตรงเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็พบคุณหมอนะคะ ไม่มีอะไรจะพูดค่ะนะคะ อวดหุ่นร้อนแรงนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดนะคะ Man of the Year 2023 Man Man ใช่ไหมไม่ใช่ Men นะ Man of the Year นะคะ นี่ร้อนแรงแล้วเหรือไม่เห็นใส่กกนกันเลย มันต้องใส่กกนถึงจะร้อนแรง เขาบอกว่าก่อนเปิดปิดรายการนะเจอแต่เรื่องดราม่านางงามปวดหัวกันแล้วก็มาพักชมสิ่งที่น่าสนใจจริงๆ มันก็ไม่ค่อยปวดหัวเท่าไหร่หรอกลัน เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีคลิปหลุดคนนึงแล้วนะคะ เขาบอกว่า <laughs> ก็ยกให้กับหนุ่มๆนะคะ Man of the Year ใช่ไหมที่ประเทศอินโดนีเซีย ที่วัดในประเทศอันนี้ในวัดที่บาหลีนะคะ Man of the Year นะคะ ผู้ชายแห่งปีนะคะ ก็รอหมดเลยค่ะ Man of the Year เป็นเวทีเก่าแก่เวทีนานแล้วนะคะ Man of the Year คนนี้หล่อมากเลยอะนะคะ อยากจะไปอยู่ในน้ำคนนี้ก็หล่อนะคะ ผู้ชายคัดง่ายกับผู้หญิงนะคะ ผู้ชายนี่โอ้โหนี่น่ารักนะคะ ออกจะหมีนิดนึงแต่ก็น่ากอดนะคะ เออนะคะ สองคนนี้ก็ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดไปเจอพวก ยุโรปกับพวกลาตินาหรือลาตินอเมริกาก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ อันนี้หล่อมากตัวบางผอมนะคะ ลักษณะโอ้ยวันนี้มาถ้าเกิด4คนนี้มาลงแขกกูจะไม่แจ้งความนะคะ กูก็จะปล่อยผ่านนะคะ แล้วกูบอกว่าถ้ามึงไม่มาลงซ้ำนะกูจะเอาเรื่องนะคะ หล่อชิบหายเลยค่ะนะคะ ก็ทำให้กระเทยนะคะ เก้งกวางกระจงละองละมั่งน้ำลายไหลกันไปแล้วนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับ Man of the Year มี อะไรนะ มีคลิปนะคะ โอ้เป็นคนเหนือนะคะพกตุงมานะคะนี่มึงใส่กางเกงในโอ้ กางเกงในมึงใส่ให้ตัวเล็กกว่านี้อีบ้า ใส่ให้ตัวเล็กกว่านี้มึงเชื่อแม่ มึงใส่คนนี้ ผู้ชายทำอะไรก็ดีไปหมดค่ะนะคะ หันข้างหันหลังหันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายพร้อมที่จะปกป้องกระเทยตัวเล็ก ๆ อย่างเรานะคะ นะคะ แล้วพวกไอ้พวกผู้เข้าประกวดพวกลาตินนะแล้วพวกยุโรปพวกนี้นะ ใส่กางเกงในตัวเดียวนะ เปียกน้ำก็ไม่กลัวนะคะ โชว์เป็นโชว์ไม่เหมือน กระเทยบ้านเรานะคะ ใส่กางเกงในสองชั้นนะคะมึงจะใส่มาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยนะคะ อันนี้อ้วนไปนิดนึงนะคะ ตัวใหญ่ไปนิดนึงลดอีก3โลลูกนะคะ คนนี้ก็ใช้ได้นะคะ แต่ดูเป้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยฟูนะคะ อันนี้ก็เป้าเรียบมากเลยนะคะ แต่น่าใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็ตัวใหญ่ไปนิดนึงใครชอบสไตล์น้องหมีก็จัดได้นะคะ จัดหนักจัดเต็มนี้ โอ้ ยหุ่นเหมือนพี่ชาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะคะ อ๋อนี่ก็ test แม่เหมือนกันนะแม่ก็ชอบนะแขกพวกนี้นะคะ แขกมูใจฮีดีนี่ก็ test กระเทยนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วค่ะนะคะยังไงก็อย่าลืมลงโฆษณากับเรานะ15นี้จะมีลูกค้ารายใหญ่มาลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะต้องบอกไว้ก่อนสินค้าเขาเลิศมากแต่ถ้าเกิดใครสนใจก็มีหลากหลายช่วงด้วยเช่นเดียวกัน 090-089-9995 090-089-9995 พักไม่ใช่พักสิเบรกหมดเวลาแล้วเนาะเวลาหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปถ่ายรายการแม่ตือค่ะนะคะอ่ะเวลาหมดแล้วพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ